วิธีติดตั้ง Facebook Pixel ลงบนเว็บมันมีหลายวิธีมากๆนะครับ แต่ว่าวิธีที่ผมแนะนำซึ่งมันจะง่าย น่าจะง่ายที่สุด แล้วก็ต่อยอดไปใช้งานได้เยอะ ก็คือการใช้เจ้าตัวที่ชื่อว่า Google Tag Manager หรือว่าตัวย่อก็คือ จี ที เอ็ม นะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตั้ง Facebook Pixel ลงบนเว็บกันนะครับ วิธีการของเราก็คืออย่างแรกเราจะไปสร้างบัญชี Google Tag Manager หรือว่าบัญชี จี ที เอ็ม ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็จะติด Pixel ลงบนเว็บไซต์ผ่านเจ้าตัว จี ที เอ็ม นี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเราก็จะไป verify domain โดเมนของเว็บไซต์เรากับ Facebook นะครับ แต่ว่าทั้งนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเว็บไซต์ที่ใช้อยู่นะครับ เป็นเว็บไซต์แบบพวก sale page ที่เหมือนกับว่าใช้งานจากผู้ให้บริการ sale page นะครับ ที่สามารถติด Pixel ได้ง่ายๆ เขามีวิธีบอกว่าติด Pixel อย่างเช่นไปเอา Pixel ไอ ดี มาใส่ตามช่องอะไรอย่างเงี้ยง่ายๆ ก็ให้ทำตามนั้นไปเลยนะครับ ไม่ต้องใช้ จี ที เอ็ม สำหรับขั้นตอนในการติด Facebook Pixel นะ แต่ว่าก็ต้องสร้างบัญชี จี ที เอ็ม ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะใช้มันในการสร้าง Pixel Funnel เอ่อสร้างตัว Custom Event หลังจากนี้นะครับ ก็คือถ้าเป็นในกรณีนี้เดี๋ยวให้ทำตามไปจนกระทั่งสร้างบัญชี จี ที เอ็ม ได้แค่นั้นพอนะครับ ไม่ต้องทำการติด Facebook Pixel ลงบน จี ที เอ็ม นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็กระโดดไป Verify ตัวโดเมนได้เลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเราก็จะเข้ามาที่ตัว Google Tag Manager นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วสามารถ search Google ก็ได้นะครับ ว่า Google Tag Manager แล้วก็ตัวผลลัพธ์แรกนะครับ ก็คือตัว Tag Manager เนี่ยแหละนะครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ยบางคนเวลากดเข้าไอ้ Tag Manager มาเขาอาจจะให้ล็อกอินด้วยบัญชี Google นะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติเนาะ เพราะว่าเราจะใช้สินค้า Product ของ Google เนี่ย เราก็ต้องมีบัญชี Google บัญชี Gmail นะครับ พอล็อกอินเข้ามาแล้วมันจะเจอหน้าประมาณนี้นะครับ ซึ่งบางคนอาจจะเป็นภาษาไทย อันนี้มันขึ้นอยู่กับการตั้งค่าไอ้ตัว Gmail นะครับ ของผมมันมันมันเป็นภาษาอังกฤษเนาะ แต่ว่าคำสั่งต่างๆเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ สามารถดูตามไปได้เลยนะครับ อย่างแรกที่เราจะทำก็คือเราจะมากด create account ตรงนี้นะครับ ก็คือสร้างบัญชีนะครับเเราอย่างแรกหลังจากกดสร้างบัญชีก็คือเราจะตั้งชื่อบัญชีนะครับ ผมจะตั้งชื่อบัญชีว่า testing account อย่างนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เลือกเอ่อเลือกประเทศนะครับ ผมก็เลือกประเทศไทยได้เลยนะครับอันนี้จะแชร์ Data ให้ Google หรือเปล่า ผมไม่ติ๊กแล้วกันนะครับ แล้วแต่นะครับ จากนั้นเราจะสร้างสิ่งที่เรียกว่า container นะครับ container คืออะไร container จริงๆ แล้วมันคือ workspace หรือว่าพื้นที่ในการทำงานของเรานะครับ ก็ตั้งชื่อ container ตามที่เราต้องการได้เลยไอ้ชื่อพวกนี้ไม่มีปัญหานะครับ โดยปกติแล้วผมจะตั้งชื่อ account name เนี่ยเป็นชื่อธุรกิจชื่อบริษัทอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ container name เป็นชื่อไอตัวธุรกิจที่จะใช้นะครับ เช่นผมก็ถ้าเป็นของผมก็จะ Income in Click Thailand อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าอย่างนี้เดี๋ยวผมจะตั้ง testing container ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกเว็บตรงนี้นะครับ เราจะใช้ container นี้กับเว็บนะครับ แล้วก็คลิก create ได้เลยนะครับให้เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับ อันนี้คือเทอมของเขานะครับ กด accept term ยอมรับเทอมของเขาแล้วก็กด yes ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค พอเราสร้างคอนเทนเนอร์สร้างบัญชีเสร็จนะครับ เราจะมาอยู่ที่หน้านี้นะครับ มี pop up ขึ้นมา ซึ่งเป็นโค้ด สอง ชุดนะครับโค้ดตัวนี้คือวิธีการที่เราจะติดตั้งไอ้ Google Tag Manager ลงไปบนเว็บนะครับเอ่อมันจะมีโค้ดอยู่ สอง ชุด สอง ชุด คือโค้ดที่ให้เอาไปแปะที่ head แล้วก็ไปแปะที่ body นะครับ คือตอนนี้พอมาถึงตรงนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าแต่ละคนนะทำเว็บยังไงนะครับ วิธีการทำเว็บแต่ละแบบนะครับ มันจะมีวิธีการใส่โค้ดตรงนี้ไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงตัวอย่างให้ดูสำหรับคนที่ทำเว็บตามคอร์สเรียนที่ที่ผมที่ผมมีแถมให้ในชุดนี้นะครับ ก็คือเราจะทำเว็บด้วย WordPress นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเราจะติดไอตัวโค้ดตรงนี้ยังไงนะครับ แต่ว่าถ้าใครทำเว็บด้วยวิธีอื่นนะครับ คือทุกๆเว็บไม่ว่าจะเว็บอะไรก็ตามครับ มันติด Google Tag Manager ได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีถ้าทำเว็บวิธีอื่น ผมก็ไม่รู้ว่าคือมันมีมันมีหลายรูปแบบเนาะเว็บเนาะมันสร้างได้แบบหลายหลายวิธีมากๆ ก็ให้ไปถาม support เอานะครับ support support อย่างสมมติว่าเราใช้บริการของบริการ sale page ของเจ้าไหนอย่างเงี้ยก็ไปถามเขาดูว่าเออเราจะติด จี ที เอ็ม ลงบนเว็บไซต์ให้ทำยังไงอะไรเงี้ยครับแล้วก็ทำตามนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ทำเว็บ WordPress แบบที่ผมมีสอนอยู่ในคอร์สที่แถมไปกับคอร์ส Automatic Facebook Ad ชุดนี้นะครับ วิธีการคืออย่างนี้ ให้ล็อกอินเข้าไปที่หลังบ้านของ WordPress ที่ dashboard นะครับ แล้วก็ไปที่ตัวเมนู Elementor แล้วก็ Custom Code อันนี้นะครับ แล้วก็ให้กด add new custom code แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ใส่ชื่อมันลงไปนะครับ ผมก็จะใส่ชื่อง่ายๆอย่าง จี ที เอ็ม head นะครับ จี ที เอ็ม head เสร็จเรามาเลือก location ให้เป็น head แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ copy โค้ดตัวนี้ได้เลย เราก็มาใส่ลงในนี้นะครับ แล้วก็กดเผยแพร่นะครับ กด publish นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ให้เป็น entire site หรือว่าให้มันเป็นทั้งไซต์ทั้งทั้งเว็บนะครับ แล้วก็กด save and close นะครับ โอเค ได้ตัวที่ หนึ่ง แล้วนะครับเอ่อโอเค ได้ตัวที่ หนึ่ง แล้วนี่ publish แล้ว จากนั้นกด add อีกตัวหนึ่งนะครับ เพิ่มอีกตัวหนึ่งคือเพิ่มตัว จี ที เอ็ม body นะครับ เสร็จเราก็มาเลือกตรงนี้เป็น body start นะครับ กลับมาที่ tag manager แล้วก็มา copy ตัวโค้ดตัวนี้นะครับ แล้วก็ไป paste ลงตรงนี้ แล้วก็กดเผยแพร่นะครับ entire site ตรงนี้เช่นกัน แล้วกด save and close นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ได้แล้ว เดี๋ยวรอมัน publish แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค publish เสร็จแล้วได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครคืออันเนี้ยผมใช้ตัว Elementor นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ใครที่ใช้ WordPress เหมือนกันแต่ไม่ได้ใช้ Elementor นะครับ อาจจะมาเลือกใช้ plugin ที่ชื่อว่า insert นะครับ insert header and footer ตัวนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะเป็นปลั๊กอินที่ช่วยให้เราใส่โค้ดลงไปที่ header ได้นะครับ แล้วก็ body ด้วยนะครับ มาเลือกใช้ปลั๊กอินตัวนี้ก็ได้นะ insert header and footer นะครับ หน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับ มีคนใช้เยอะเช่นกันประมาณ หนึ่ง ล้านกว่าคนนะครับ ก็เป็นปลั๊กอินที่โอเค ใช้ได้ดีนะครับ มาติดตั้งตัวนี้แล้วก็ activate แล้วก็ทำคล้ายๆกันนะครับ เอาโค้ดไปใส่ในส่วนของ head กับส่วนของ body นะครับสำหรับบาง บาง sale page บางเจ้าง่ายกว่านั้นอีกนะครับ ไม่ต้องใช้โค้ดใด ๆ เลยนะครับ ปิดตรงนี้ได้เลย แล้วก็มา Copy ตรงนี้นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่า จี ที เอ็ม ไอ ดี นะครับ เป็นตัว ไอ ดี ของคอนเทนเนอร์ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับ สามารถ Copy ตรงนี้แล้วก็ไปใส่ในช่องที่เขามีไว้ให้ได้เลยนะครับ คราวนี้พอติด จี ที เอ็ม ลงบนเว็บเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะติด Pixel ลงไปที่ จี ที เอ็ม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Pixel มันก็จะเหมือนกับว่าเชื่อมกับเว็บเราโดยอัตโนมัตินะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเดี๋ยวผมจะอธิบาย เบื้องต้นนะครับข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับ จี ที เอ็ม ให้ฟังก่อนนะครับ สมมุติว่าใครเกิดเข้ามาที่หน้านี้แล้วบังเอิญเผลอไปปิดไอตัวโค้ดเมื่อสักครู่ไม่ต้องกังวลนะครับ สามารถมาที่แอดมินตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มาเลือกที่เมนู install Google Tag Manager ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าโค้ด สอง ชุดเมื่อสักครู่อยู่ตรงนี้อยู่เสมอนะครับ สามารถมาดึงจากตรงนี้ได้นะครับ คราวนี้กลับมาที่ workspace ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มีอยู่ สาม แท็บนะ workspace version แล้วก็ admin admin คือในส่วนจัดการตั้งค่าต่างๆ version คือเราจะดูได้ว่าเดี๋ยวเวลาเราทำการใส่ข้อมูลตั้งค่าต่างๆ เสร็จเนี่ยพอเรากด submit นะครับมันจะมันจะเขาเรียกว่ามันจะ live อะมันก็จะแบบเริ่มทำงานนะครับแล้วมันจะให้เราตั้งว่าเป็นเวอร์ชันที่เท่าไหร่นะครับเวอร์ชันนี้มีการทำอะไรไปบ้างอะไรพวกนี้นะครับเวอร์ชันก็คือส่วนที่เราจะมาดูได้ว่าเออเราเคย publish อันไหนไปบ้างแล้วนะครับอย่างตอนนี้ก็เรายังไม่เคยทำงานอะไรเลยมันก็จะเป็นศูนย์เป็นเวอร์ชันที่ไม่ได้มีการใส่อะไรลงไปนะครับตัวที่สำคัญของ จี ที เอ็ม มีอยู่ สาม ตัวนี้แหละครับ tag trigger แล้วก็ variable นะผมกลับมาที่ workspace นะครับ tag คือตัวที่เอาไว้ติด tag หรือว่าติดไอตัว tracking นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสร้าง tag สำหรับ Facebook Pixel กันนะครับ ทีนี้เวลาที่เราจะสร้าง tag เนี่ย เราจะต้องบอกด้วยว่าไอ้ tag ตัวนี้นะครับ มันจะทำงานเมื่อไหร่นะครับ ไอทำงานเมื่อไหร่นั่นนะคือหน้าที่ของ trigger นะครับ trigger ก็คือเหมือนกับมันแปลว่าไอตัวลั่นไกนะครับ อย่างเช่นเราสร้าง tag เราสร้าง tag Facebook Pixel โดยที่มันจะทำงานก็ต่อเมื่อมี trigger คือคนเข้าไปในหน้าเว็บเรานะครับ เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะทำการตั้งค่าประมาณนี้นะครับ ต่อจากนั้น variable คือตัวแปรนะครับ ตัวแปรเนี่ยบางที เดี๋ยวเราจะต้อง ใส่ข้อมูลหลายอย่างนะครับ บางทีแทนที่เราจะต้องคอยเออไปก๊อปข้อมูลมาใส่ก๊อปข้อมูลมาใส่ เราสามารถสร้างตัวแปรไว้ที่ตรงนี้ได้นะครับ แล้วเวลาเราจะใช้ข้อมูลนั้น เราก็ดึงตัวแปรนี้มาใช้งานได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายคือ template นะครับ template คือเอเหมือนกับคล้ายๆ กับจะเรียกว่าอะไรดีอะเหมือนเป็นเป็นเป็น template ที่ในสังคมของ จี ที เอ็ม เขาสร้างขึ้นมาไว้ให้สร้าง tag ได้ง่ายๆนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการทำงานของ จี ที เอ็ม นะครับ โอเค เราจะมาเริ่มต้นสร้าง Facebook Pixel Tag หรือว่าการติดไอตัว Pixel ลงบนเว็บไซต์กันนะครับ ก่อนอื่นวิธีในการสร้างแท็กของเรา เราจะใช้วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการไปดึงเทมเพลตที่เขามีคนสร้างไว้ให้มาใช้นะครับ เพราะฉะนั้นให้มาที่เทมเพลตตรงนี้ก่อนนะครับ จากนั้นให้มา search gallery ตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปที่ช่อง search ตรงนี้ว่า Facebook นะครับ มันจะขึ้นตัว Facebook Pixel ตัวนี้มานะครับ เป็น Facebook Pixel by Facebook Incubator อันนี้นะครับ ก็คลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็กด add to workspace นะครับ แล้วก็กด add อีกหนึ่งทีนะครับ อ่ะคราวนี้ที่ template เราจะได้เทมเพลตของ Facebook Pixel มาใช้งานแล้วนะครับ จากนั้นให้มาที่ variables นะครับ แล้วก็มาสร้าง user defined variable นะครับ คลิก new ตรงนี้ได้เลยนะครับ ไอตัว variable นี้เราจะสร้าง variable ของเอ่อ Pixel ไอ ดี ของเรานะครับ ผมก็จะตั้งชื่อมันว่า test Pixel ไอ ดี อันนี้นะครับอ่ะเสร็จแล้วก็อันนี้ก็ตั้งชื่อตามที่ต้องการเลยนะครับ อย่างสมมติเป็นธุรกิจเอ่ออย่างสมมติของผม Income in Click ส่วนมากผมก็ตั้ง Income in Click Pixel ไอ ดี อะไรเงี้ยนะครับ จากนั้นก็มาคลิกที่ variable configuration ตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างมาหาคำว่า constant นะครับ หรือว่าเป็นถ้าภาษาไทยอาจจะเป็นค่าคงที่ไม่แน่ใจ มันจะอยู่ใต้ utility ตรงนี้นะครับ กดตัวนี้ปุ๊บนะครับ constant นะครับ เสร็จแล้วสิ่งที่เราจะเอามาใส่ตรงนี้คือเอ่อคือตัว pixel ไอ ดี ของของเออบัญชีที่เราจะใช้ตัว Pixel ที่เราจะใช้นะครับ ก็ให้กลับไปที่ Event Manager นะครับ แล้วก็ Pixel ไอ ดี มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ใต้ไอตัวชื่อของ Pixel ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับ Copy มาแล้วกลับมาที่ Google Tag Manager แล้วก็ paste มันลงตรงนี้ได้เลยอ่ะแค่นี้เองแล้วก็กด save นะครับ เรียบร้อยได้เทมเพลตแล้วได้ variable แล้วนะครับ คราวนี้ไปที่ tags ตรงนี้นะครับ เราจะมาสร้าง tag สำหรับการติดตั้ง Facebook Pixel ลงบนเว็บนะครับ ก็มาคลิกที่ new ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ตั้งชื่อมันนะครับ ผมก็จะตั้งชื่อว่า test Facebook Pixel อย่างนี้แล้วกันนะครับ Pixel page view อ่าคือเวลาที่เราบอกว่าเราติดตั้งไอตัว Pixel ลงบนเว็บ ติดตั้ง Pixel ลงบนเว็บเนี่ยนะครับ เอาคำว่า test ออกก็ได้เออมันหมายความว่าเราสร้าง event event หนึ่งนะครับ เดี๋ยวไอ้คำว่า event เนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายให้ชัดเจนอีกทีในบทต่อๆไปนะ แต่ว่ามันคือการสร้างการเก็บข้อมูลอันหนึ่งนะครับที่เรียกว่า page view นะครับ ก็คือใครที่เข้ามาในเว็บไซต์เราที่ไหนก็ตาม เราจะเก็บ event ที่ชื่อว่า page view นะครับ บางคนอาจจะเรียกการติดตั้ง Pixel ตรงนี้ว่าการติด Pixel ติด base ติด base code อะไรประมาณนี้อย่างเงี้ยนะครับ ก็แล้วแต่คนจะเรียกเนาะ แต่ผมจะตั้งมันว่า page view อย่างนี้แล้วกันนะครับ ผมย่อตรงนี้เป็น เอฟ พี แล้วกัน ชื่อมันยาวไป เอฟ พี page view อย่างนี้นะครับ ก็ตั้งตามได้นะ อันนี้ไม่ไม่ได้ห่วงชื่อนะครับ จากนั้นเราจะมากดที่ tag configuration ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะเลื่อนลงมาหา Facebook Pixel นะครับ จริงๆแล้วอ่ะเราสามารถมา ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้เพิ่มตัว template เข้าไปก่อนหน้านี้เราสามารถมาสร้างแท็กเลยก็ได้นะ แล้วเราก็จะมา discover มาค้นหาไอตัวแท็กใน community ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มา search เอาตรงนี้ก็ได้นะมา import เนี่ยนำเข้าแท็กตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าเนื่องจากว่าเราได้ทำเมื่อสักครู่ไปแล้วนะครับ มันจะมาอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ Facebook Pixel นะครับ ก็เลือกอันนี้ได้เลยนะครับอ่ะคราวนี้พอเราเลือกตรงนี้แล้วปั๊บสิ่งเดียวที่เราจะต้องเอามาใส่ก็คือตัว Pixel ไอ ดี เห็นไหมครับ ช่องว่างตรงนี้ ซึ่งเราก็ได้สร้าง variable ไว้แล้วนะครับ วิธีการที่เราจะดึง variable มาใช้ก็คือมากดปุ่มข้างๆข้างๆไอช่องว่างเนี่ยนะครับ ที่เป็นปุ่มเครื่องหมายบวก คลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วเราก็ไปหาไอตัว variable pixel ไอ ดี ที่เราสร้างก่อนหน้านี้ คลิกตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะเข้ามาอยู่ในนี้ละไอตัว pixel ไอ ดี นะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างสุด คือตรงนี้ event เนี่ยเป็น event standard แล้วก็เป็น page view ไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยนะครับ อันนี้แหละครับคือตัวตัว base หรือว่าตัว Facebook Pixel ที่เราจะติดลงบนเว็บตัวแรกนะครับ ก็เป็น event page view อันนี้นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างสุดมาที่ trigger ไอตัวแท็กเนี้ยไอตัว Pixel base ตัวเนี้ยมันจะ trigger เมื่อไหร่ มันจะ fire เมื่อไหร่ มันจะทำงานเมื่อไหร่ เราก็ต้องมาใส่ trigger ให้มันนะครับ โดยที่ event page view เนี้ยมันจะทำงานก็ต่อเมื่อมีคนเข้ามาดูเพจไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเพจไหนก็ตาม เพราะฉะนั้นตัว trigger ก็จะเป็น all pages แบบนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ จากนั้นกด save ปุ๊บ เสร็จเรียบร้อยครับ ได้แท็กขึ้นมา หนึ่ง อันแล้วนะครับ ถามว่าตอนนี้เรามีเอ่อ Facebook Pixel หรือยังนะครับ ยัง เพราะว่าเราสร้างแท็กแล้วก็จริง แต่เรายังไม่ได้ submit นะครับ ก่อนที่เราจะ submit นะเราจะต้องไปกด preview ดูก่อนทุกครั้งนะครับ ว่าเวลาที่ว่าว่าแท็กที่เราสร้างขึ้นมามันทำงานได้ดีหรือยังนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกด preview ดูนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะครับ ผมอยากให้ไปที่เอ่อไปที่ Google ไปที่ไปที่เบราว์เซอร์ของเราก่อนนะครับ แล้วเราก็ไปเอ่อเราจะไปติดตั้ง extension ตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Facebook Pixel Helper ตัวนี้นะครับ ซึ่งมันเป็น extension สำหรับสำหรับ Google Chrome นะครับ ที่จะเอาไว้ช่วยเช็คว่าเว็บไซต์ไหนมี Facebook Pixel อยู่บ้างนะครับ วิธีการติด Pixel Helper ลงบน Google Chrome ก็ง่ายๆนะครับ search หาเลยครับ Google Chrome Google Chrome extension อ่ะ search ตัวนี้นะครับ มันจะพาอ่ะมันจะเห็นผลลัพธ์ก็คือเป็น Chrome Store Chrome Web Store เนี้ยนะครับ สามารถคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะพามาที่หน้า Chrome Store ที่เราจะสามารถดึงหรือว่าติดตั้งไอตัว extension ที่ Google Chrome เขามีให้นะครับ ก็ search ตรงนี้ไปเลยครับ Facebook Pixel Helper อ่าแบบนี้นะครับ คลิกตรงนี้ปุ๊บ คลิกที่ผลลัพธ์ปุ๊บ ก็จะเป็นตัวนี้ครับ Facebook Pixel Helper คลิกตรงนี้เสร็จแล้วก็กด add เข้าไปที่ Chrome ได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นมาอยู่แบบนี้นะครับ ขึ้นมาเป็นสีเทาๆแบบนี้นะครับ สามารถกดดูได้นะ ถ้าเกิดว่าใคร add แล้วมันไม่ขึ้นมาแบบนี้ แปลว่า มันมาแอบซ่อนอยู่ในไอไอคอนที่เป็นรูป puzzle แบบนี้นะครับ อันนี้คือ extension อื่นๆนะครับ แสดงว่าเออจะอาจจะมี extension เยอะเกินไป มันก็จะมาแอบซ่อนไว้ตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเออคือคือถ้าถ้ามันแอบซ่อนตรงนี้สามารถมากดตรงนี้แล้วกดปักหมุดให้มันขึ้นมาอยู่แบบนี้ได้เนาะ เราจะได้ใช้งานง่ายหน่อยนะครับ พอมีไอตัว Pixel Helper แล้วกลับมาที่ Tag Manager ใหม่ คราวนี้มากด Preview ดูซิว่า tag ที่เราสร้างขึ้นเมื่อสักครู่มันใช้งานได้หรือยังนะครับ อ่ะพอกดตัว Preview ปั๊บเนี่ยมันจะมาที่หน้านี้ก่อน โดยที่มันก็จะบอกว่าเนี่ยเรากำลังจะใช้งานไอตัว Tag Assistant นะ คุณต้องเชื่อม Tag Assistant กับเว็บไซต์ของคุณนะครับ ผมก็จะกลับไปที่เว็บไซต์ของผมนะครับ แล้วก็เอา ยู อาร์ แอล สักหน้าหนึ่งนะครับ จริงๆก็เป็นหน้า Home เนี่ยแหละ อย่าลืมดึง เอช ที ที พี ตรงนี้มาด้วยนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ หน้าเว็บของเราแหละครับ หน้าโดเมนของเรานะครับ แล้วก็กด connect ได้เลยนะครับ แล้วก็จะรอมันโหลดนิดนึงนะครับเอ่อบางคนเนี่ยไอตัวเนี้ยมันจะเปิดอยู่ที่เอ่ออยู่ที่แท็บใน ในแท็บเดิมเลยนะครับ แต่ว่าของผมเอ่อไม่แน่ใจว่าผมไปทำอะไรสักอย่างมันถึงขึ้นมาแบบนี้ ถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยข้อเสียก็คือว่าไอตัวแท็บใหม่แบบเนี้ยมันจะไม่มี Pixel Helper ถ้าใครเจอเหตุการณ์เดียวกันให้คลิกขวาแบบนี้นะครับ แล้วก็กดที่ Show as tab อ่ามันก็จะมาเปิดในแท็บนะครับ ทีนี้มันจะมี Pixel Helper แล้วก็จะเห็นว่าตัว Pixel Helper เนี่ยทำงานแล้วนะครับ เป็นสีเขียวแบบนี้ทำงานแล้ว ถ้าเรามากดดูที่ Pixel Helper จะเห็นว่าตัวที่ทำงานคือ Event ที่ชื่อว่า Page View นะครับ ก็คือ Event ที่เราทำการสร้างแท็กเมื่อสักครู่ แบบนี้แปลว่าทุกอย่าง complete แล้วนะครับ สามารถใช้งาน Facebook Pixel บนเว็บไซต์เราได้แล้ว ต่อไปนี้ใครเข้ามาที่เว็บไซต์ของเราหน้าไหนก็ตามหน้าไหนก็ตามเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นหน้า .com หรือว่าหน้า slash shop หน้าอะไรก็ตาม เราจะเก็บ Event ที่ชื่อว่า Page View นะครับ โอเค ตอนนี้ Preview เสร็จเรียบร้อยปิดได้เลยนะครับ แล้วเราก็ออกจากไอตัว Tag Assistant ตรงนี้ได้เลยนะครับ กลับมาที่ Google Tag Manager เมื่อสักครู่เราเช็คแล้วว่ามัน work นะครับ คราวนี้พอมัน work แล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะทำต่อมาก็คือ submit เพื่อให้มันเริ่มทำงานจริง ๆ นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูก่อนว่าจริงๆ แล้วหน้าเว็บผมเมื่อสักครู่เนี่ยนะ ที่เรา preview ว่ามันมี Pixel แล้ว จริง ๆ มันยังไม่มี เพราะว่าเรายังไม่ได้ submit ไอ้ tag ที่เราสร้างเมื่อสักครู่เห็นไหมครับแท็กมันจะขึ้นมาอยู่ตอนนี้ว่ามันมันไม่ได้ไม่ได้ connect เพราะว่าเราไม่ได้เปิดโหมด preview นะครับ อันนี้ก็ก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่มันจะทำงานจริงจัง เราต้องกลับมาที่ Tag Manager เราก็กด submit นะครับ เราก็จะตั้งชื่อเวอร์ชันนี้ ผมก็ยกตัวอย่างเช่น ผมตั้งชื่อว่า pixel install อ่ะแบบนี้ก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ใครตั้งชื่อ จะใส่ description ด้วยก็ได้ หรือไม่ใส่ก็ได้ อันนี้คือเป็นเอาไว้ทำให้เรารู้แค่นั้นเอง ว่าเวอร์ชันนี้มันคืออะไรนะครับ จากนั้นก็กด publish ได้เลยนะครับ เขาก็บอกว่าอ่าร้องเพลงรอสักครู่นะนะครับ หลังจากกด publish แล้วนะครับ เราจะมีผมจะมีเวอร์ชันแรกขึ้นมาแล้วนะครับ คราวนี้ถามว่าถ้าผมมาที่ตัวเว็บไซต์ของผมเนี่ย ถามว่ามันมี Pixel หรือยังอ่ะผมกด refresh ให้ดูนะครับ จะเห็นว่าถึงเราจะ publish ไปแล้ว Pixel มันยังไม่มา ถามว่าทำไมมันยังไม่มา เราต้องให้เวลามันสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณสัก สิบห้า นาทีนะครับ ประมาณสัก สิบห้า นาที ไอตัวแท็กที่เราสร้างขึ้นแล้วก็เวอร์ชันที่เรา submit ไป มันถึงจะเริ่มต้นทำงานนะครับ ก็ตอนนี้รอไปก่อนนะครับ คือถ้าไม่ได้ คือถ้า preview แล้วตัวอีเวนต์อ่ะมันแสดงมันโชว์แน่นอน อย่างนั้นก็ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะใช้งานได้แน่นอนนะครับ อ่ะตอนนี้ผมรอมาเกิน สิบห้า นาทีแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่า refresh ปั๊บก็จะเห็นว่าที่เว็บไซต์อะครับ เราก็จะมี Pixel ใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เรื่องสุดท้ายที่เราจะต้องทำก็คือการ verify ตัวโดเมนหรือว่าตัวเว็บไซต์ของเรากับ Facebook นะครับ วิธีการก็คือให้ไปที่ business setting นะครับ มาที่ตัวจัดการธุรกิจตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ อันนี้คืออยู่ที่ไอตัว Ad Manager ของ Facebook อะนะครับ ทีนี้เราก็จะมาที่คำสั่งที่ชื่อว่า brand safety เมนู brand safety ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกที่โดเมนนะครับคราวนี้เราก็จะมา add domain ของเราเข้าไปนะครับ ก็แค่กลับไปที่เว็บของเรานะครับ แล้วก็ copy ตัวโดเมนมา แล้วก็มาใส่ตรงนี้นะครับ paste ลงไป แล้วก็กด add นะครับ อ๋อโอเค เอาไอตัว เอช ที ที พี เอส ตรงนี้ออกด้วยนะครับ กด add เข้าไปปุ๊บ เออ slash ข้างหลังด้วย ยุ่งยากเหลือเกิน อ่ะ กด add ปุ๊บ โอเค ทีนี้พอเรา add มาปั๊บเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาบอกว่าเออเนี่ยมันยังไม่ verify นะไอโดเมนตัวนี้นะ แล้วเขาก็จะบอกวิธีการด้วยนะ ว่าเออคุณจะสามารถ verify โดเมนของคุณได้ยังไง ซึ่ง Facebook มีแนะนำสามวิธีนะครับ วิธีที่ผมคิดว่าง่ายที่สุดก็คือไอ้วิธีแรกเนี่ยแหละ ก็จะทำคล้ายๆกับก่อนหน้านี้ที่เราไอ้ติดไอ้ตัว จี ที เอ็ม ลงไปบนเว็บไซต์อะครับ ก็คือเราจะ copy ไอ้ meta tag ตรงนี้นะครับ meta tag ก็คือเป็นโค้ดชุดหนึ่งตรงนี้ครับ copy อันนี้ครับ แล้วก็ไปใส่ในส่วน head ของเว็บไซต์นะครับ เช่นเคยนะไอ้เรื่องนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าใช้บริการ sale page หรือบริการเว็บไซต์ของที่มันมี support นะครับ ก็ให้สอบถามเขาแล้วกันนะว่าจะสามารถทำตัว verify domain กับ Facebook ตรงนี้ได้ยังไงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใช้ตัว WordPress นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูมันทำวิธีเดิมเลยนะครับ ก็คือใส่โค้ดลงไปที่ head ใช่ไหมครับ ก็กลับไปที่ dashboard ของเรานะครับ ไปที่ Elementor แล้วก็ไปที่ custom code นะครับ หรือว่าถ้าใครไม่ใช้ Elementor ถ้าใครสร้างเว็บ WordPress WordPress ด้วยวิธีอื่นก็ใช้ plugin ใน insert header กับ footer ที่ที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วเราก็มาใส่โค้ดนะครับ ใส่โค้ดลงไปที่ header ก็วิธีเดิมๆเลยนะครับ อันนี้อาจจะใส่เป็น เอฟ บี เอฟ บี domain ตั้งชื่อ verify อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ copy ไอ้ tag แล้วก็มา paste ลงไปที่ header แบบนี้ก็คลิกเผยแพร่นะครับ เลือกตรงนี้เป็น entire site แล้วก็กด save and close นะครับ วิธีนี้ก็ไปทำกันเองนะครับ เพราะว่าแต่ละเว็บก็เหมือนเดิม มันวิธีมันแตกต่างกันนะครับ หลังจากที่เราใส่โค้ดพวกนี้นะครับลงโค้ดตัว meta tag เนี่ยนะครับ ลงไปที่เว็บเสร็จแล้วนะครับ ก็กลับมาที่ตัว business setting ตรงนี้มาที่เดิมเลยนะครับ แล้วก็มากด verify domain ได้เลยนะครับ ถ้ามันขึ้นประมาณนี้ก็แปลว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้ว verify domain เสร็จแล้วนะครับ กด done ได้เลย สิ่งที่เราเพิ่งทำกันไปนะครับ การติด Facebook Pixel ลงบนเว็บไซต์นะครับ การ verify domain ต่างๆนะครับ มันคือพื้นฐานที่สุดนะครับ เป็นขั้นแรกสุดของการวางระบบเก็บข้อมูลนะครับ หลังจากที่เราติด Pixel ลงบนเว็บแล้วเนี่ย ตอนนี้เราจะรู้ว่าคนเข้าเว็บเรากี่ครั้งกี่ครั้ง แต่ว่ามันก็ยังไม่เพียงพอที่เราจะเอาข้อมูลนี้มาปรับปรุงเว็บเรา หรือว่ามาใช้สร้างผลลัพธ์จากการยิง ad ให้ดีขึ้นนะครับ ในบทหน้านะครับผมจะพาไปวางระบบเก็บข้อมูลให้ลึกขึ้นนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญที่สุดสำหรับระบบยิง ad อัตโนมัติของเรานะครับทำยังไงบ้าง เดี๋ยวไปเจอกันที่บทหน้านะครับ